สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้อยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนี่ครับสุราษฎร์ แหม โอเคคันนี้ทำอะไรบ้าง เปลี่ยนพวงมาลัย M-Sport นะครับ จากยุโรปแท้นะครับ จอ Android ติดตั้งปุ่ม โอ้ย ล้อเอามาจาก G ยี่สิบ นะครับ ไปปล้นมา นี่ครับพวงมาลัย สวยงาม Paddle Shift ใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัปเกรดกล้องหลัง
น่าจะติดมาให้นะรถแพงๆอ่ะ โอ้ไม่ติดหรอก ซื้อเอาเอง กล้องตัวเดียวก็จบแล้วนะ
ใช่ครับ นี่ครับ มาแล้วเราต้องอัปเกรดของตัวดีไปเลยครับ นี่ครับ Paddle Shift คุณภาพงานแท้กับงานจีนมันก็จะต่างๆกันนะครับ ต่างกันเยอะแหละครับ ไม่บอกว่าอะไรบ้างในคลิปมีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกชอบสอดชอบอะไรชอบมาดูของผมแล้วก็ นะ ไปโจมตีผมต่างๆนานา ตามสะดวก ระบบเดิมใช้งานได้เช่นเดิมนะครับ เอาละ โอเค อันนี้ YouTube นะครับ โอ้ป๋า ไม่ยอมเป็นพรีเมียม อ่า นี่ครับ Google Map ชัดเจนมากนะครับ ไฮไลท์สำคัญคือ Disney Plus นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับจอ Eakcoding นะครับ เป๊ะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ เหมือนเดิมหลาย ๆ อย่างก็มองหลัง Apple CarPlay อ่ะ เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับ เย้ ชัดมาก Apple CarPlay ก็เหมือนเดิมครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กล้องหลังกำลังทำอยู่นะครับ โอเค ลูกค้าสนใจติดตั้งจอ Android BMW Mercedes-Benz นะครับ อันนี้สาขาสุราษฎร์ธานี ก็ติดต่อ Eakcoding ได้นะครับ สวัสดีครับ